ผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ผู้บ่าวนักลอยนะครับผมวันนี้เราก็จะมารีวิวบักปิ๊บ บักดามบักเด้ง อันนี้ตอนนี้ก็เป็นสเต็ป53ชักเดิมวาล์วเดิมนะครับผมทุกคนแล้วก็ตอนนี้ใส่แคมเป็นที่เรียบร้อยครับผมแต่เราก็จะมาลองดูว่าใส่แคมแล้วเนี่ยมันจะแบบ ออกตัวโหดแรงขนาดไหนครับผมมาดูสเตอร์ที่ใช้นะสเตอร์ที่ใช้เป็น14 28นะทุกคนสภาพรถก็ประมาณนี้แหละนะก็ไม่ล้างเหมือนเดิมแค่นี้แหละก็เราเปลี่ยนยางด้วยนะ ตอนนั้นยางแตกครับผมเป็น50/100น่าจะเป็นแก้มเตี้ยหรือเปล่าวะ เนี่ย ประมาณนี้ไม่รู้ว่าจะยกล้อได้หรือเปล่านะทุกคน แค่นี้แหละนะ เดี๋ยวเราก็จะไปลองดูยางเล็กๆแบบนี้ยกล้อได้หรือเปล่า ก็แค่นี้แหละนะ โอเคครับผมมาเดี๋ยวเราจะมาฟังเสียงกันทุกคนมาเดี๋ยวเราจะไขกุญแจ สตาร์ทตีหรือสตาร์ทมือวะ โอ้โนนังคกตก
แล้วแต่คน
นังคกตกสตาร์ทตีนเลยครับทุกคน ดูกันว่าลูกมันนี่แบบมันหลวมแล้วมั้ง
นก
เดินมาไม่ได้ ตอนนี้ผมเติมเป็นน้ำมัน 95นะมันก็จะติดนานนิดนึงแล้วก็เดินเบาไม่ค่อยอยู่นะทุกคนเดี๋ยวผมก็จะเร่งให้ดูดีกว่า เดินเบาไม่ได้หรอวะ ดูไอ้แค่ติดหนาน่ะ ดูอ่ะดับเลย ดูรอบตันเลยก็แล้วกัน ดูเดินเบา เฮ้ยให้ดูเดินเบาดิ เยสเดินหอบอ่ะ มันจะดับหรือเปล่าเดินหอบแบบนี้อ่ะ โอเคผมเดี๋ยวเราก็จะไปลองออกตัวให้ดูดีกว่านะทุกคนก็เสียงก็จะประมาณนี้นะก็เสียงเปลี่ยนเลย ตอนนี้เป็นน้ำมัน95นะทุกคนมันก็จะดับๆไม่รู้จะยกล้อได้หรือเปล่านะทุกคน มันจะวอดหรือว่าหนายังไงก็ไม่รู้เดี๋ยวเราก็ไปลองดูดีกว่าออกตัวเล่นๆนะทางเดิม ชิวๆแล้วหัวแตกไม่รู้สักวันนี่แหละ โอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันเลย โอเคนะฮะเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าแล้วกันออกตัว แต่ให้ดูกล้องนอกด้วย กล้องทางนี้ถ่ายด้วยด้วย แรงเกิน แรงเกินเดี๋ยวโดนเขาด่า <laughs> จะโดนเขาด่าหรือเปล่าโอ้ยวัยรุ่นเต็มเลยยัดเป็ดเอ้ย เราได้แค่นี้พอทุกคน โอ้ยเหี้ยจะล้ม เหี้ยวัยรุ่นมองเต็มเลยยัดเป็ดเอ้ย จะล้มว่ะ จะแรงว่ะทุกคนมาแรงกว่าเดิมเลยว่ะที่ผมแบบ53เดิมแคมว่ะ แรงกว่าเดิมว่ะ สัมผัสได้เลย แล้วเตอร์14 28ด้วยว่ะทุกคน แรงจัดนะ โอ้ยเฮ้ยเอ้ย ยกล้อก็ยกได้วะทุกคนยกล้อได้ด้วยวะทุกคน ลองสักยกนะยกล้อเล่นแบบชิวๆอ่ะทุกคน ยกได้ไหมวะ จะโดนไปลูกเขาตีหัวแตกวะนี่มันจะดับวะน้ำมันมันหนาวอ่ะทุกคน ถ้า E85 นี่แบบลอยอ่ะ ว้าจะเข้าป่า จะเข้าป่า จะเข้าป่าว่ะ เกินไปเกินไปจะเข้าป่าว่ะเฮ้ยทุกคน คนเราเข้าป่าว่ะทุกคนกล้องนอกก็ว่าน่าจะ ถ่ายไม่ได้ว่ะทุกคน น้ำมันมันหนาวว่ะ ตัวตากล้อง ไม่ตากล้องหรอวะมาเศร้า แต่วัยรุ่นมันมีวัยรุ่นตรงนั้นว่ะทุกคน เรายกแค่นี้พอมันยกไม่ได้ ถนนมันแบบขรุขระว่ะ มาเดี๋ยวเราจะยกไปตรงนี้เลย แล้วน้ำมันหนาเกินอ่ะ ดูดิ เข้าป่า <laughs> ดูยกยากเกิน ยกยากเกินยกยากเกินหามัน ยากเกินหน่อยยกยากเกินมา ยกยากเกินมาจะชนตะกล้องมาทุกคนเลย <laughs> ยกยากเกินยกยากเกิน ยากเกินว่ะทุกคนเลยน้ำมันมันหนาว่ะ กูจะหัวแตกวะนี่หัวไว้รุ่นตีหัวแตกวะนี่ เข้าป่าแบบนี้เราว่าเข้าป่า โอ้รถมาว่ะ หลบรถก่อนละกัน โคตรมันเลยวะเฮ้ย53ใส่แคมแต่งวะ ไม่มันจริงวะทุกคนแต่ถ้าอี85ผมว่าน่าจะไงถ่วงวะ ดูนะ ปิดกระเด้ง <laughs> ตกหลุม ว้าตกหลุม โอ้ยคนลอยเลยว่ะทุกคนวิ่งตึงจัดน่ะ แบบโคตรตึงวะเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวว่างๆมาจับตีให้ดูนะ แต่ตอนนี้มันไม่มีถนนวิ่งไงโน่งั้นรถดับ มาอีกสักรอบสองรอบนะทุกคน ว้า โอ้น้ำมันน้อย โอ้ ออกมาสั้น ได้ยินเสียงคำว่าอ๋อทุกคนอ๋อสั้นน้ำมันน้อยเกิน น้ำมันน้อยจัดเลย แค่นี้เลย <laughs> นี่เราไม่รุ่นเขาตีไปวะตรงนั้น มันอยู่เต็มโค้งเลยเว้ย โอเค ครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีแค่นี้นะสำหรับ53ทำเองกับมือครับก็ทำได้ที่ สำนักชิบหายการช่างนะทุกคน แบบว่าแรงจัดนะ แม่งคือ P28 ลอยอ่ะโคตรมันเลยทุกคนโอเคผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ ในคลิปหน้าจะจับจีให้ดูนะให้ตัวขับเนี่ยตัวขับ โคตรโหด มาโอเคก็ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ไม่ชอบไม่แชร์ไม่ต้องเดินจ้ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ